สามโครงการมาตรการนะคะที่จะต้องลงทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องประชาชนคนไทยต้องลงทะเบียนอะไรบ้างใครบ้างได้รับสิทธิ์ สามโครงการมาตรการนี้ต้องใช้สิทธิ์อย่างไรแบบไหนเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์พี่น้องประชาชนคนไทยฟังด่วนเลยค่ะสำหรับการลงทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในการรับสิทธิ์ช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศใครที่รอคอยติดตามการลงทะเบียนมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐวันนี้มีสามโครงการมาฝากคุณผู้ชมค่ะซึ่งในส่วนของโครงการแรกนะคะก็คือการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหนึ่งครัวเรือนหนึ่งหม้อแปลงต่อหนึ่งสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่และครอบครัวไหนที่ยังไม่ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของค่าน้ำค่าไฟนะคะก็สามารถไปลงทะเบียนได้เลยแต่ว่าในส่วนของค่าน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำประปาอบต.เทศบาลไม่ได้ต้องเป็นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนะคะเพราะฉะนั้นค่ะลงทะเบียนได้ที่ไหนลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคส่วนการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลการใช้น้ำใช้ไฟนะคะไฟให้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนค่ะน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์รีบดำเนินการไปลงทะเบียนได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่คือสิทธิ์แรกที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนควรที่จะไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนการลงทะเบียนที่สองค่ะคุณผู้ชมเป็นการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทางกระทรวงการคลังนะคะมีการอนุมัติออกมาในการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเดือนละหนึ่งร้อยบาทนานเก้าเดือนซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินในเดือนมีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะที่อยู่ในส่วนของกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุใครที่อยู่ในเกณฑ์นี้นะคะเกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะให้ท่านไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีการจ่ายเงินในส่วนของรอบแรกเดือนมีนาคมนี้ค่ะส่วนใครที่ได้รับเดิมอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องไปทำอะไรรอการจ่ายเงินจากทางกรมบัญชีกลางโอนตรงเข้าบัญชีให้เลยส่วนใครที่เพิ่งได้รับสิทธิ์ใหม่คุณพ่อพ่อคุณแม่ท่านไหนที่เพิ่งถึงอายุ หกสิบ ปีก็ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะเพื่อรอรับสิทธิ์ค่ะส่วนการลงทะเบียนที่สามก็คือการลงทะเบียนแก้หนี้ค่ะคุณผู้ชมในส่วนของมหกรรมแก้หนี้การช่วยลูกหนี้กยศต่างๆในการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ใครที่เป็นหนี้นะคะไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่เป็นหนี้กยศไปปรับโครงสร้างหนี้ให้เรียบร้อยเพื่อที่คนค้ำจะได้หลุดพ้นจากการค้ำประกันเราแล้วก็ผ่อนระยะเวลาสูงสุดถึง สิบห้า ปีสำหรับการลงทะเบียนแก้หนี้กยศนั่นเองค่ะเริ่มวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยเช่นกันนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดี